Body Oil กำลังได้รับความนิยม พูดถึงเรื่องของ shimmer นี่ก็คือสวยตาแตก ผิวของเขาเนี่ยมีความสวยมาลังมาเรืองรองมากขึ้น แต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เคลมนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วเนี่ย ตัวอื่นก็มีความธรรมชาติไม่แพ้กันและก็เยอะกว่าด้วย เหมาะกับใครบ้างวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป่านใน Make It Luxy รีวิว Beauty สาย Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องของการดูแลผิวหน้ามาหลายๆ EP แล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงการดูแลผิวกายกันบ้าง item ที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้นั่นก็คือ Body Oil นั่นเองค่ะ ต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าป่านเนี่ยเป็นน้องใหม่นะที่เพิ่งจะเข้าวงการ Body Oil มาได้ไม่นานนะคะ ก็โดนป้ายยามาจาก Facebook Group ต่างๆนะพอได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าติดใจมากอย่างแรกเลยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็การที่เขาเนี่ยให้ผิวเนี่ยมันมีความเนียนความนุ่มแบบที่เรารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ได้ใช้ถึงแม้ว่าเราจะแบบนอนเปิดแอร์เย็นฉ่ำขนาดไหนเนี่ยเช้ามาเนี่ยเราก็ยังรู้สึกถึงความชุ่มชื้นที่อยู่บนผิวของเราอยู่เหตุผลถัดมาเลยก็คือในเรื่องของความวาวความ glow ของผิวจริงๆแล้วไม่ได้ทาไปไหนทานอนอยู่ในห้องเฉยๆแต่พอเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบรู้สึก happy รู้สึกมันสวยและที่สำคัญเลยคือเสพติดความอโรมาความหอมความกลิ่นเอยใดๆของเขานะคะทำให้เรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายอะเรียกได้ว่าเป็นแบบ item ที่ให้ความผ่อนคลายได้แบบหลายๆมิติเลยนอกจากความรู้สึกส่วนตัวแล้วนะคะเขาก็ยังมี benefit ที่ยืนยันด้วยวิทยาศาสตร์นะอย่างเรื่องของการปรับสมดุลน้ำมันในผิวของเรานะคะเพราะว่าพวกน้ำมันที่ได้จากธรรมชาติซึ่งเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ของ body oil เนี่ยนะเขาก็จะมี fatty acid ใกล้เคียงกับน้ำมันที่เราผลิตออกมาตามธรรมชาติ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังช่วยส่งเสริมประกันผิวฟื้นฟูให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายเลยด้วยความที่เขามาจากธรรมชาติเนาะเขาก็จะมีความ friendly กับผิวของเรานะคะโอกาสที่จะเกิดการระคายเคืองเนี่ยก็จะน้อยกว่าวันนี้นะคะปั่นก็เลยคัด Body Oil ที่กำลังได้รับความนิยมนะคะมา 5 ตัวด้วยกันมาพูดคุยกันเรื่องของส่วนผสมนะคะแล้วก็ Benefit ที่ได้รวมถึงเรื่องของกลิ่นของเขาด้วยนะคะว่าออกมาเป็นแนวไหนโทนไหนเหมาะกับใครบ้างวันนี้ไปดูกันเลยค่ะมากันที่ตัวแรกค่ะเรียกได้ว่าเป็น Body Oil ในตำนานก็ว่าได้นะคะเพราะเขาอยู่มานานแล้วนั่นก็คือ L'occitane Almond Supple Skin Oil ตัวนี้ปริมาณ 100 ml นะคะราคาอยู่ที่ 2,390 บาทค่ะตัวนี้เป็น Body Oil นะคะที่ขายดีที่สุดของ Loccitane นะคะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยมีความ firm มากขึ้นมีความแน่นมีความกระชับมากยิ่งขึ้นตัวนี้เองเนี่ยเขายังได้มีการทำการศึกษานะคะในอาสาสมัครซึ่งเป็นการศึกษาในบ้านเขานะคะในเรื่องของการลดรอยแตกลายนะคะสามารถลดรอยแตกลายได้ทุกมิติเลยไม่ว่าจะเป็นความกว้างความยาวความลึกหรือว่าความเข้มทำให้รอยแตกลายเนี่ยดูจางลงนะคะหลังจากใช้ไปเช้าเย็นนาน8สัปดาห์ส่วนประกอบหลักของเขานะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Sweet Almond Oil ที่มีมากกว่า 50% เลย ตัว Sweet Almond Oil นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย Beta Sitosterol Omega 9 รวมถึงเขายังเป็นแหล่งที่สำคัญนะคะของวิตามิน E หรือ Tocopherol อีกด้วย ดังนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มความยืดหยุ่นของผิวนะ แล้วก็รักษาอาการผิวแห้ง ก็ลดในเรื่องของ transepidermal water loss ได้นะคะ แบบในคนที่มีการสูญเสียน้ำที่ผิดปกติเนี่ย ตัวนี้ก็ช่วยรักษาได้ด้วย รวมถึงการฟื้นฟู skin barrier นะคะ ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เขายังมีการศึกษาค่ะในเรื่องของการลดการอักเสบที่ผิวหนังนะคะ ในผู้ป่วยที่เป็นเอ็กซิมาหรือว่าเป็นผิวหนังอักเสบเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถช่วยให้อาการดีขึ้นได้ หรือแม้แต่ในกรณีที่คนที่เขามีอาการคัน เนื่องจากมีอาการบวมน้ำหรือว่าเกิดในผู้ป่วยที่ได้รับการฟอกไตมีอาการคันบริเวณที่ผิวหนังเนี่ยตัว Sweet Almond Oil เนี่ยก็สามารถช่วยรักษาอาการตรงนั้นได้ นอกจากนี้นะคะ อย่างที่เขาเคลมไว้เลยค่ะ ก็คือ Sweet Almond Oil เนี่ยนะคะ มีผลการศึกษาค่ะว่าช่วยลดอาการคัน เนื่องจากการแตกลายนะคะ รวมถึงการป้องกันการแตกลายรอยแตกลายในคนที่ตั้งครรภ์อยู่ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีน้ำมันคาเมลินาค่ะ ที่มีโอเมก้า 3 ซึ่งโอเมก้า 3 เนี่ยก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการลดการอักเสบได้นะคะ แล้วก็เป็นกรดไขมันในคนที่เขาผิวแห้งมากๆเนี่ยมักจะขาดหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นน้ำมันที่เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็ระคายเคืองง่ายๆ กลิ่นของเขานะคะจะเป็นกลิ่นของ fresh almond ผสมกับ warm vanilla ส่วนตัวรู้สึกว่ามันมีความหอมอ่อนๆแบบหอมแบบขนมแบบความรู้สึกว่าแบบน่ากินอะ <laughs> วิธีการใช้นะคะเขาก็จะให้ฉีดสเปรย์หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเนอะแล้วเราก็นวดวนนวดวนเป็นแบบ circular motion นะคะ หัวสเปรย์เขาแรงมากนะ <laughs> ฉีดทีก็คือพื้นฉันมันไปหมดเลย แต่กลับมาที่เนื้อของเขาเนี่ยแอบจะรู้สึกว่าเกลี่ยยากตอนที่เราถูถูวนแต่ว่าเขามีการซึมซาบที่ไวเลย ไม่ทิ้งความมันหรือว่าความเหนอะไว้ที่ผิวเลย แต่เรายังรู้สึกว่าผิวมันมีความชุ่มชื้นอยู่ สัมผัสตัวเนี้ยไม่รู้สึกถึงความมันนะ แต่ว่าผิวมันจะนุ่มมาก พอใช้ไปสักระยะเรารู้สึกว่าผิวมันจะมีความ firm ขึ้นด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็น Chanel Coco Mademoiselle The Body Oil ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ ขวดนี้ 200 ml ตัวนี้เป็นออยล์บำรุงผิวนะคะ ที่ให้ความชุ่มชื้น นุ่มลื่นดุจแพรไหมค่ะ และอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอันสดชื่นและเย้ายวนจาก Coco Mademoiselle เป็นน้ำหอมนะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบุคลิกของ Gabrielle Chanel นักคิดที่มีความเป็นแบบอิสระนะคะ ไม่ยอมตามกฎเกณฑ์ใดๆ เธอตั้งกฎของตัวเอง ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะมากถึง 79% ค่ะ ตัวนี้มีส่วนประกอบหลักเป็น jojoba oil เป็นน้ำมัน ที่มีกรดไขมันที่ใกล้เคียงกันกับน้ำมันตามธรรมชาติของผิวเรา แล้วเขาก็จะมีตัวแกมมาโทโคเฟอรอลเป็นหลัก ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดอาการผิวแห้ง ช่วยเสริมปราการผิวเนี่ยให้มีความแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ แล้วก็ยังช่วยลดอาการอักเสบที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการสมานผิวได้ดีอีกด้วยค่ะ มี Meadowfoam Oil น้ำมันที่มีความเสถียรค่อนข้างมากนะคะ มีวิตามิน E สูง แล้วก็ให้สัมผัสที่มีความนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็สามารถซึมซาบได้ไวค่ะ เขามีสารสำคัญตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ ชื่อ Jasminum Sambac Cell Extract เป็น Antioxidant Booster ที่เขามีการศึกษาในหลอดทดลองนะคะ เมื่อปี 2022 ที่ผ่านมาเองว่า ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกฤทธิ์ที่ keratinocyte นะในการที่จะต้านอนุมูลอิสระที่เกิดจากปัจจัยภายนอก แล้วก็เขายังช่วยในการเพิ่มการสร้างคอลลาเจน type 1 บริเวณ extracellular matrix และยังมีผลในเรื่องของการยับยั้งกระบวนการ glycation ว่าง่ายๆก็คือเป็น anti aging ที่ดีเลยนั่นเอง ตัวนี้นะคะ top note เขาจะเป็นกลิ่นส้ม middle note เนี่ยจะเป็น Turkish Rose ร่วมกับตัว Jasmine แล้วก็ตัว base note เนี่ยจะเป็น patchouli ส่วนตัวอาจจะไม่ได้เก่ง <laughs> เรื่องน้ำหอมมากนะ แต่ว่าเล่าตามความรู้สึกเนี่ยกลิ่นเนี้ยก็จะให้ความแบบความแพง ความเป็นแบบลูกคุณ เป็นกลิ่นที่ติดผิวแล้วแบบพอเดินไปคนรอบข้างอะสามารถได้กลิ่นได้ แต่ว่าก็อาจจะไม่ชัดเท่าน้ำหอม แล้วก็จะไม่ได้แบบกลิ่นติดทนนานเหมือนน้ำหอมนะ อยู่ได้ประมาณครึ่งวันอะไรเงี้ยพอได้ไม่นานมาก ตัวนี้หัวสเปรย์เขาอะถ้าเทียบกันกับแบรนด์ที่แล้วเนี่ย <laughs> เราชอบมากกว่านะ คือเขาทำดีมากตรงที่เวลาฉีดออกมาเนี่ย มันจะให้ปริมาณหรือว่าความฟุ้งกระจายอะไรอย่างเงี้ยมีความเหมาะสมอะเวลาฉีดไปก็ลงผิวอะไรอย่างเงี้ยซะเยอะแล้วก็คือถือว่าอำนวยความสะดวกได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาทาไปแล้วเนี่ยตัวเนื้อเขาสามารถเกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อมีความเบา แล้วก็สามารถซึมได้แบบทันทีเลยลงผิวไปก็คือเรียกได้ว่าซึมได้ง่ายมาก ไม่ทิ้งความเหนอะหรือว่าความมันไว้บนผิวเลย ตัวต่อมาค่ะเป็น Niche Skincare นะคะ อันนี้เป็น SusanneKaufmann Pomegranate Body Oil ค่ะ 100 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,650 บาท ตัวนี้เป็นแบรนด์สกินแคร์จากสารสกัดธรรมชาตินะคะ ซึ่งเขามีแหล่งวัตถุดิบแล้วก็แหล่งผลิตเนี่ยในเทือกเขาแอลป์ที่ประเทศออสเตรียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ ต้นกำเนิดของเขาเนี่ยเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะในด้านสปานะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเน้นในเรื่องของ holistic skin care เขาเนี่ยมีความใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนอะโดยเขาบอกว่าสกินแคร์ของเขาเนี่ยได้สารสกัดมาจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็เลยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความใส่ใจในทุกๆกระบวนการผลิตเพื่อที่จะลดปัญหาในเรื่องของมลภาวะหรือก่อปัญหาที่จะแบบทำร้ายในพวกทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงตัว packaging นะคะเขาจะเป็น refillable packaging นะ ซึ่งตอนแรกอะไปเห็นขวดราคา1,600ตกใจนะ เจอขวดแบบนี้เรารู้สึกว่า อุ้ยก็ไม่ถูกเลยอย่างเงี้ยแบบหน้าตาเหมือนน้ำมันมะกอกสมัยก่อน <laughs> โอ้แต่พอรู้ว่า ที่มาที่ไปเจตนารมณ์ของเขาก็รู้สึกผิดที่ไปบูลลี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาว่าเขามีเหตุผลที่หน้าตาแบบนี้ ตัว oil ของเขานะคะ ก็จะให้ความนุ่มชุ่มชื้นนะแบรนด์เองเนี่ยก็พูดถึงว่ามันจะช่วยให้ผิวเนี่ยมีความกระชับแล้วก็มีความแน่น firm มากยิ่งขึ้น โดย base ของเขาเนี่ยจะเป็น rapeseed oil ก็จะมี fatty acid ก็คือตัว omega 3 แล้วก็ omega 6 เขาจะช่วยบำรุงแบบล้ำลึกนะให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้น ซึมง่ายแต่ว่าให้ความชุ่มชื้นที่ยาวนาน รวมถึงจะมีตัว jojoba oil นะคะ อย่างที่เราเล่าไปแล้วก่อนหน้านี้ว่ามี benefit อะไรบ้าง แล้วก็ตัวสำคัญนะคะก็คือ pomegranate oil หรือว่าน้ำมันทับทิมนั่นเอง ตัวน้ำมันทับทิมเนี่ยมี fatty acid ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอที่ไหนนะ ชื่อว่า prunic acid เขาก็จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดการอักเสบได้ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการศึกษานะคะว่าตัวกรดไขมันที่ได้เนี่ยนะหรือว่าออยล์ที่ได้จากตัวทับทิมเนี่ยมีส่วนช่วยในการเพิ่มจำนวน keratinocyte ก็ช่วยในการฟื้นฟูผิวในชั้น epidermis ได้ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ที่เป็นไฮบริดเพื่อให้ตัวโอเมก้า 9 เขาสูงขึ้น แล้วก็มีน้ำมันงาสองตัวนี้ก็ช่วยในการฟื้นฟู skin barrier นะคะ ให้ผิวที่แบบระคายเคืองง่ายเนี่ยลดอาการตรงนี้ลง กลิ่นของเขามีความออก citrus อ่อนๆ หอมอ่อนๆ ที่ไม่ได้ติดผิวมาก เนื้อเขาเนี่ยก็สามารถเกลี่ยได้ง่าย อาจจะทิ้งความมันๆวาวๆไว้ที่ผิวสักเล็กน้อยนะ แต่ว่าก็ถือว่าไม่เหนอะการใช้เนี่ยเขาให้ใช้หลังอาบน้ำนะ แล้วก็แบบในแบบ upward motion เพื่อที่จะกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลือง ซึ่งจริงๆ แบรนด์เองแนะนำให้ออกกำลังกายก่อนด้วยนะ 25 นาที แล้วค่อยอาบน้ำถึงจะมาทาออยล์สำหรับ SusanneKaufmann เนี่ยเราติดอยู่นิดนึงนะในเรื่องของการใช้งาน คือตัวเนื้อไม่มีปัญหาแต่ว่าตัวจุกของเขาอะมันต้องใช้ลักษณะของการเหยาะแล้วมันแบบมันต้องเหยาะหลายครั้งอยู่นะ กว่าที่แบบออกมาในปริมาณที่เราจะต้องการใช้อะมันก็เลยแบบแอบยุ่งยากนิดนึง ตัวต่อมาค่ะเป็น Journal First Love Body Oil นะคะ ตัวนี้เนี่ย 180 ml ราคาอยู่ที่ 1,190 บาท Journal เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมของไทยเรานี่เองนะคะ ที่สกัด Essential Oil จากดอกไม้สมุนไพรผลไม้ต่างๆเนี่ยในช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวที่ดีที่สุด ตัว Body Oil นะคะก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้น โดยเขาเนี่ยจะใช้เป็นน้ำมันธรรมชาติหลายๆ ชนิดเป็นส่วนประกอบหลัก ลดการใช้สารเคมีให้ได้มากที่สุด แต่นี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เคลมนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วเนี่ยตัวอื่นก็มีความธรรมชาติไม่แพ้กันแล้วก็เยอะกว่าด้วย ตัว Body Oil ของเขานะคะ สามารถใช้นวดเป็นแบบ oil massage ได้ด้วยนะคะ ก็เพิ่มความผ่อนคลายไปอีกหนึ่ง step ตัว base ของเขานะคะเป็น jojoba oil macadamia oil ester สารประกอบไขมันอันนี้นะคะ เป็นองค์ประกอบหลักในสารลิขสิทธิ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า L22 L22 เนี่ยเป็นสารประกอบที่เลียนแบบน้ำมันในผิวนะคะ น้ำมันในผิวของเด็กสาวที่มีสุขภาพดีแล้วผลิตน้ำมันออกมาเพื่อเคลือบผิวเพื่อรักษาความชุ่มชื้นเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น L22 เนี่ยอาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆที่เยอะกว่านี้ แต่ตัวนี้ก็คือเอาองค์ประกอบตัวนี้หลักมาอย่างเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่าเกือบเหมือนเกือบเหมือนแต่ยังไม่เหมือนซะทีเดียว ร่วมกับการใช้ Apricot Kernel Oil ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น carrier ในการที่จะนำ essential oil เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะเขายังมี avocado oil coconut oil Swiss almond oil แล้วก็ safflower oil ช่วยเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิว ตัวนี้ต้องขอไม่ลงรายละเอียดนะ เพราะว่าเขาใส่มาหลายตัวก็จริง แต่ว่าในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะ ที่โดดเด่นที่สุดของแบรนด์นี้ก็คือกลิ่นนะคะ เพราะว่าแบรนด์ของเขาก็คือแบรนด์น้ำหอมเนาะ กลิ่นของพลับพลึงแพร อันนี้ First Love ก็คือรักแรก ก็จะมีความหอมหวานปนความสดใส บ่มเพาะผ่านช่วงเวลามาอย่างยาวนาน แต่ก็มีความเย้ายวนให้เราคิดถึง ลึกซึ้งตัวเว็บไซต์ <laughs> แอบพูดก็คือตัวเว็บไซต์เขาพูดถึงในเรื่องของแบบกลิ่นที่เหมาะกับบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราจะซื้อน้ำหอมแบบเลือกบุคลิกเลือกอะไรแนวแนวไหนได้อะไรเงี้ยชอบประมาณไหนอะไรเงี้ยตัวเหมือนเขาก็จะมีแบบเหมือนให้เรากดกดกดอะไรเงี้ยเป็นแบบสอบถามแล้วก็ออกมาเป็นน้ำหอมอันนั้นเลย ตัวกลิ่นเขาจะออก floral แล้วก็มีความ sweet นิดๆมี base ที่เป็นกลิ่น wood พอสมควรเหมาะกับเป็น romantic character แบรนด์บอกมานะคะ ตัว top ของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแพรแล้วก็ลาเวนเดอร์แล้วก็Earl Grey tea middle note เนี่ยจะเป็น cave lily rum แล้วก็ rose ส่วน base note เนี่ยนะคะก็จะเป็น agarwood benzoin แล้วก็ saffron ตัวนี้ถือว่าเป็น oil ที่มีความเบามากที่สุด เนื้อเขาจะเกลี่ยง่ายมากเลยนะแล้วมันจะแบบในเรื่องของการซึมเนี่ยก็อาจจะยังซึมไม่ได้ไวมากนะก็ยังมีทิ้งความมันๆไว้ที่ผิวอยู่ แต่ว่าก็ไม่เหนอะนะคะ แต่ที่สำคัญคือกลิ่นของเขาเนี่ยคือมีความหอมแบบตลบอบอวนเหมือนเราใส่น้ำหอมเลยมีความชัดแล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความติดทนนานมากเกิน 6 ชั่วโมงแน่นอนอันเนี้ยตัวสุดท้ายค่ะเป็นตัวที่แบบว่าติด glam สุดๆนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ Nuxe Multipurpose Dry Oil ปริมาณที่ 50 ml นะคะ ราคาซื้อมา 1,290 บาท Nuxe นะคะเป็นสกินแคร์จากฝรั่งเศส โดยลายของชื่อเนี้ยอ่านไม่ออกไง ชื่อเนี้ยเป็นลายที่ดังมากของเขา Multipurpose Dry Oil เนี่ยก็จะมีในไทยเองเนี่ยจะมี 3 สูตรด้วยกันที่เขาเอามาขายนะ ไม่แน่ใจมีอัปเดตเพิ่มหรือเปล่า อ่ะก็จะมี Original นะคะ มี Floral แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็น Shimmer นะคะ แต่ละตัวเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ต่างกันที่ลูกเล่น องค์ประกอบหลักๆ ในการบำรุงเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะให้ความนุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นยาวนานถึง 8 ชั่วโมง จะช่วยปกป้องผิวนะคะ จากมลภาวะต่างๆ ได้ สามารถใช้บำรุงผิวหน้าได้ ผิวกายได้ แล้วก็เส้นผมก็ได้ด้วย เขามีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 98% ตัว base ของเขานะคะเป็น Macadamia Oil นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น very emollient ก็คือเขาเนี่ยให้ความนุ่มก็ชุ่มชื้นยาวนานรวมถึงให้สัมผัสที่เรียกได้ว่าลื่นดุจแพรไหม แล้วก็เขาจะมีให้ feeling ของแบบความนุ่มฟูของผิว มีส่วนผสมของ Sweet Almond Oil ที่เราพูดไปแล้วใน L'Occitane Hazelnut Oil นะคะ มี Camellia แล้วก็มีตัว Tsubaki Oil ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ยังมี Argan Oil ค่ะ น้ำมันขึ้นชื่อจากโมร็อกโกนะคะ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ นอกจากการต้านอนุมูลอิสระจากพวกน้ำมันธรรมชาติต่างๆ แล้วนะ เขายังมีการใส่ tocopherol เข้ามานะคะ รวมถึงตัว ascorbic acid ที่ใส่เข้ามาเพิ่มด้วย ไม่แน่ใจว่า ascorbic acid ละลายได้หรือเปล่าหรือยังไง เพราะปกติก็ละลายน้ำนะ แล้วก็มีตัวสารสกัดจากมะเขือเทศอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ ค่ะ แล้วเขาก็จะมีน้ำมัน borage สารสกัดจากโรสแมรี่ในการที่จะช่วยปลอบประโลมผิวเราค่ะ เขามี shimmer สีทอง ตอนแรกไปดูรีวิวอะก็แบบบางคนก็พูดว่าผงไข่มุกบ้าง เป็นผงที่ได้จากแร่ธาตุอะไรใด ๆ นะ พอไปดูภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษยาวมาก พูดว่า gold mineral origin golden pearly particles เราก็ดูว่าวิมันอะไรนะ มันคืออะไร มันเก๋พลิก ingredient list ไมก้าจบ ก็คือ shimmer ที่ปกติเราใช้ในเครื่องสำอางทั่วๆไปก็คือไมก้าตัวนี้นะคะ รวมถึงเขาจะมีสีค่ะมีการแต่งสีก็จะเป็น iron oxide ที่ให้สีอ่อนน้ำตาลอมแดง ก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดู tan แบบเนียนๆอะคือมันจะไม่เหมือนแบบเครื่องสำอางหรือรองพื้นอะไรที่ลงตัวนะ ก็จะดูแบบดูเนียนกว่า เขามีการทดสอบในอาสาสมัคร 95%เนี่ยมีความพึงพอใจที่ทำให้รู้สึกผิวของเขาเนี่ยมีความสวยมาลังมาเรืองรองมากขึ้น กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นส้มแมกโนเลียแล้วก็วานิลาผสมกัน แต่ส่วนตัวในความรู้สึกส่วนตัวเรามองว่ามีความไทย ไม่น่าเชื่ออันนี้ผลิตฝรั่งเศส แต่กลิ่นมีความไทยมี feel แบบน้ำอบน้ำปรุงให้ความเป็นสาวชาววังมาก ตัวเนื้อของเขานะคะก็สามารถเกลี่ยได้ง่ายนะ แล้วก็ไม่เหนอะยังทิ้งความมันไว้นิดๆนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นที่ยาวนาน Finish Look มีความ glow สวยบ่มแดดแบบแอบจะ tan ๆนิดหน่อยนะคะ แต่ตัว glitter หรือตัว shimmer ของเขาอะไม่ติดเสื้อผ้าแล้วก็สีเสืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เลอะเสื้อผ้าเลยอย่างที่บอกอะมันจะมีความ tan สวยแบบเนียนๆก็คือสวยมากอะไรในเรื่องของกลิ่นก็คือมีกลิ่นที่ค่อนข้างติดทนอาจจะไม่แบบไม่ชัดมากแต่ว่ากลิ่นเขาทนแล้วก็อยู่นานเกิน 6 ชั่วโมง สรุปกันนะคะ ก็วันนี้เนี่ยขอจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งคนตัวหอมกับคนที่แบบเน้นในเรื่องของการบำรุงจริงจังฝั่งคนตัวหอมเนี่ยก็มีอยู่ 3 แบรนด์ด้วยกันนะคะ แบรนด์แรกก็คือ Journal แน่นอน Journal เนี่ยให้กลิ่นที่มีความฟุ้ง มีความชัดแล้วก็ติดทนนานมากที่สุดนะคะ ใช้แทนน้ำหอมยังได้อะตัวถัดมาก็คือจะเป็นตัว Nuxe ตัว Nuxe เนี่ยเขาให้ความชุ่มชื้นที่ยาวนานด้วยลายของเขาเองเนี่ยก็โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของความชุ่มชื้นอยู่แล้ว แล้วก็ตัว oil ที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยเหมาะ มากๆกับคนที่ผิวแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็มีความเคลือบผิวได้นานพอสมควร อันนี้พูดในแง่ของส่วนประกอบหลักนะคะ ก็คือจะยังไม่ได้พูดถึง shimmer นะ นี่คือพูดถึงส่วนประกอบหลักของตัว Nuxe ก่อน แต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องของ shimmer นี่ก็คือสวยตาแตก คือถ้าใครแบบชอบผิวแทนบ่มแดด glow glow ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบชนะเลิศสวยมาก ตัวที่อยู่ฝั่งคนตัวหอมนะก็คือ Chanel นะคะ ก็แบรนด์น้ำหอมเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้กลิ่นที่มีความแพงอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่ากลิ่นอาจจะไม่ได้ทนมาก แต่ว่าเขาก็ให้ benefit ในเรื่องของการบำรุงผิวที่ดีกว่าตัว Journal เนาะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการชะลอความแก่แบบเป็น anti aging ที่ดีกว่าตัวอื่นๆ ในกลุ่มนี้ แล้วก็ซึมได้ดีกว่าตัวอื่นๆที่เด่นเลยก็คือเขาซึมไวมากๆ ถ้าใครแบบอยากเปิดใจลองใช้ออยล์ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี เพราะว่าไม่เหนอะไม่มันเลย อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งเน้นในเรื่องของการดูแลผิวฟื้นฟูผิวก็คือ L'Occitane แล้วก็ตัว SusanneKaufmann นะจริงๆแล้วแค่ตัวแบรนด์เนี่ยก็พอจะรู้อยู่แล้วนะว่าใครทีมไหนนะ ตัว SusanneKaufmann เนี่ยตัวที่เราหยิบมาเนี่ยก็คือจะเป็น Pomegranate Oil เนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะ เป็น Skin Renewal ให้ผิวเนี่ยมันดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ 2 ตัวเนี่ยตัวนี้จะทิ้งความมันไว้บนผิวเนี่ยยาวนานกว่า แต่ถ้าเป็น L'Occitane เนี่ย L'Occitane เนี่ยจะซึมไวมากๆนะคะ ไม่เหนอะเลย แต่เรายังรู้สึกชุ่มชื้นแล้วก็รู้สึกว่าผิวนุ่มอยู่แบบยาวนาน แล้วเขายังให้ benefit นอกเหนือจากความชุ่มชื้นธรรมดานะก็คือคนที่ผิวแห้งมากๆ แล้วมีอาการคัน หรือว่าแบบมีอาการระคายเคืองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้เป็นตัว L'Occitane ได้ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวที่เราเอามาให้ดูนะโอเคปั่นอาจจะแบบน้องใหม่อย่างที่บอกก็มีไม่เยอะมากนะ ใครแบบเห็นว่ามีตัวไหนน่าลองนะคะ ก็ป้ายยากันมาได้ในคอมเมนต์นะคะ และเช่นเคยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และกด Subscribe ให้ GURUCHECK ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ